ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านครับ วันนี้ก็มาพบกับเราเช่นเคยครับ ที่บริษัทบางนามอเตอร์ครับ ด้านหลังผมนี้นะครับ เป็นสินค้าเข้ามาสักพักแล้วล่ะ ตอนนี้เป็น ZX 135 US นะครับ ตัวนี้เป็นขีด3นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับระบบรายหัวเจาะ นะครับ แล้วก็ ระบบสีสันนะครับ มาเดิมๆนะครับ มีกล้องมองหลัง นะครับ มีเกียร์ยางนะครับ บอดี้ต่างๆ สภาพสวยครับ นี่ เดิมๆทั้งคันนะครับ ระบบซีลกระบอกก็ยังไม่รั่วเลยนะครับ บอดี้ตัวถังนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะได้แบบว่าไม่ทำสีนะครับ ตัวนี้ผ่านเลยแหละ สภาพสวยดูปั๊ม ใหม่ๆครับ นะครับ แล้วก็ตัวนี้แน่นอนนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 4JJ นะครับ ก็จะมีชุดไส้กรองใหญ่ๆแบบนี้นะครับ อย่างที่บอกไป นะครับ ตัวนี้ มาพร้อมกับระบบรายหัวเจาะครับ ระบบรายหัวเจาะตัวนี้ก็จะพิเศษหน่อยนะครับ สามารถเจาะได้ สามารถ ใส่ ชุดสว่านได้นะครับ ก็คือใส่ระบบหัวเจาะ ระบบหนีบ ระบบสว่านได้นะครับ สีสันเดิมๆนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถขนาด 12-13 ตันนะครับ ราคาอยู่ล้านหน่อยๆนะครับ แนะนำตัวนี้เลยนะครับ เป็นรุ่นใหม่นะ แอร์เย็นฉ่ำครับนี่ ดูน้ำยาไอ้ดูน้ำนะครับ น้ำแอร์หยดติ้งๆ นะครับ ช่วงล่างนี่มาสวยมากครับคันนี้ ใบแท็ก 50 เซน นะครับ ชุดเฟรมนี่ยังเทาเมี่ยมอยู่เลยนะครับ สภาพสวยครับคันนี้ นะครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ตามเบอร์โทร 085-840-0788 นะครับ ยิงตรงถึงเราได้เลยนะครับ อุปกรณ์ภายในครับ นี่สภาพสวย นี่ดูได้เลยครับ แอร์เย็นฉ่ำๆนี่ ตักดินขึ้นดำนี่ไม่ขี้เหร่นะครับ รุ่นนี้สบายๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองระบบให้ดูนะครับ สภาพ แบบนี้ระบบจะ เร็วขนาดไหน โอ้แอร์เย็นแอร์เย็น ขอพัดลมหน่อยครับ โอ้ระบบสมบูรณ์ครับ แอร์จะช่ำๆเนี่ยโอ้ทำงานฟิวนะครับนี่ เดี๋ยวจะลองระบบเต่ากระต่ายให้ครับ นี่ เต่าครับ กระต่ายครับ เต่าครับ กระต่ายครับ เต่าครับ โอ้ ระบบนะครับ เต็มร้อยกันเลยทีเดียวเชียว นะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหานะครับรถตูดสั้นขนาดประมาณ 13 ตันนะครับขอฝากคันนี้ไปเลยครับกับ ZX 135 US ครับขีด3นะมีระบบลายหัวเจาะมาระบบออปชั่นทุกอย่างมาเต็มครับไม่ว่าจะกล้องมองหลังนะครับระบบหน้าจอ ออโต้นะครับในขณะเดินนะครับตัดจากกล้อง หน้ารถตัดจากระบบจอเป็นกล้องมองหลังนะครับตัวนี้ตอบโจทย์หลายๆท่านที่อยากจะหารถในราคาล้านนิดๆครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ครับตามเบอร์โทร 085-840-0788 ครับ สุดท้ายนี้กับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ